เรื่องราวปริศนาน่าขนลุก สยองขวัญที่คนในหมู่บ้านนับพันคน หายไปอย่างไร้ร่องรอย เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แม้เวลาจะผ่านมานานนับ10 ปี แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบให้กระจ่าง ให้คลายความสงสัยไร้ข้อกังขาได้ แน่นอนว่าเมื่อยังไม่มีคำตอบหรือหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ในทางวิทยาศาสตร์ ผู้คนก็สันนิษฐานไปต่างๆนานา หนึ่งในสมมติฐานในเหตุการณ์ที่น่าสยองขวัญที่หาคำตอบไม่ได้ ก็คือ เหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้น มีคนตั้งข้อสังเกตว่าแถบที่เกิดเหตุการณ์ประหลาด มีการพบเห็นวัตถุบินบนท้องฟ้าและลำแสงประหลาดอยู่บ่อยครั้ง มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจำนวนนับพันคนทั้งหมดในหมู่บ้าน อาจจะถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป หมู่บ้านต้องคำสาป หมู่บ้านกุนดาลาในอินเดีย เรื่องราวของหมู่บ้านเก่าแก่อายุกว่า 500 ปี ที่มีผู้อาศัยกว่า 1,500 คน ได้เกิดเรื่องลึกลับขึ้นเมื่อพวกเขาทั้งหมดได้หายตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุ และไม่ทราบชะตากรรมของคนเหล่านี้ว่าเป็นหรือตาย มีข้อสันนิษฐานมากมายเป็นต้นว่าพวกเขาอพยพกระทันหัน หรือหนีการปกครองที่กดขี่ แต่ไม่มีใครทราบว่าสาเหตุที่แท้จริงเป็นเช่นไร หมู่บ้านนี้เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปของหมู่บ้านใกล้เคียงว่าเป็นหมู่บ้านต้องคำสาป ที่ชาวบ้านสาปแช่งเอาไว้ไม่ให้คนภายนอกเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ตามตำนานบอกว่าทุกคนที่เข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่จะตายอย่างโหดร้าย และคนที่เสียชีวิตในนั้นก็จะกลายเป็นวิญญาณหลอกหลอนผู้คน นักวิจัยอาถรรพ์ก็ได้เข้ามาพบประสบการณ์แปลกประหลาดในหมู่บ้านแห่งนี้ จนกระทั่งทุกวันนี้ หมู่บ้านนี้ก็ยังถูกทิ้งร้าง และยังคงหลอกหลอนผู้คนทั่วไปเหมือนเดิม เรื่องราวของผู้คนในหมู่บ้านที่หายไปโดยไร้ร่องรอย คล้ายกับเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเกิดขึ้นกับชาวเอสกิโม ที่อาศัยอยู่ใกล้ทะเลสาบอันจิคูนิทางตอนเหนือของประเทศแคนาดา เป็นหนึ่งในถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวเอสกิโม อาชีพหลักของพวกเขาก็คือการทำประมง ในช่วงทศวรรษที่ 1920 ชุมชนแห่งนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ราว 1,200 ถึง 2,000 คน เป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่พอสมควรสำหรับดินแดนนั้นห่างไกล พรานที่ออกล่าสัตว์ในเขตนี้รู้จักหมู่บ้านเอสกิโมริมทะเลสาบอันจิคูนีเป็นอย่างดี พวกเขามักจะแวะมาขอที่พักพิงอาศัยหลบพายุหิมะและอากาศที่หนาวเหน็บ อุณหภูมิต่ำติดลบหลายสิบองศา เช่นเดียวกับโจลาเบ พรานล่าตัวเฟอร์ที่เคยแวะเวียนมาพึ่งพาอาศัยชาวเอสกิโมอยู่บ่อยๆ วันหนึ่งเขาต้องเผชิญกับปริศนาน่าสยดสยองที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปอย่างไร้ร่องรอย ในเดือนพฤศจิกายนปี 1930 โจลาเบล พรานชาวแคนาเดียน ออกเดินทางดักจับตัวเฟอร์ในเขตขั้วโลกเหนืออย่างที่เคยทำมาเป็นประจำ อากาศภายนอกที่หนาวเหน็บและท่ามกลางลมหิมะและก้อนน้ำแข็งทำให้โจตัดสินใจมุ่งตรงไปยังหมู่บ้านชาวเอสกิโมริมทะเลสาบอันจิคูนิ โจเคยมาขอพึ่งพาอาศัยคนในหมู่บ้านแห่งนี้ เขารู้จักชุมชนแห่งนี้พอสมควร มันเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่โอบอ้อมอารีต่อคนแปลกหน้า เมื่อเขาเดินทางมาใกล้กับทางเข้าหมู่บ้าน โจได้ตะโกนทักทายอย่างคุ้นเคย โดยคาดหวังว่าชาวเอสกิโมจะส่งเสียงตอบรับด้วยน้ำเสียงไมตรีอย่างที่เคย แต่หากวันนี้เสียงของเขาได้กลับกลายเป็นเสียงสะท้อนของเขาเอง หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบสงัด เป็นป่าช้าไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตเลยแม้แต่น้อย สัญชาตญาณนายพรานบอกว่า มีบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นกับชุมชนแห่งนี้ หมู่บ้านชาวเอสกิโม ไม่มีวี่แววการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต ไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขลากเลื่อนเห่าหอน เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของคนแปลกหน้า ชาวเอสกิโม มักจะติดเตาไฟหุงอาหารและสร้างความอบอุ่นภายในที่พักในยามค่ำคืน แต่โจกลับไม่เห็นกลุ่มควันล่องลอยออกมาจากบ้านหลังใดเลย เมื่อเขาเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ก็ได้ยินเสียงฟืนปะทุดังมาจากบ้านหลังหนึ่ง แต่ภายในบ้านกลับว่างเปล่า มีเพียงเนื้ออุ่นที่แห้งงวดจนไหม้ ติดหม้ออยู่บนเตาไฟ สิ่งนี้บ่งบอกว่าเจ้าของบ้านจากออกไปโดยกระทันหัน ขณะที่กำลังทำอาหารอยู่ คนกว่า 1,200 คน หรืออาจจะมากถึง 2,000 คน ได้ละทิ้งหมู่บ้านไปเฉยๆได้อย่างไร เรือคายักถูกคลื่นกระทบกระแทกตลิ่งจนแตกหักเสียหายยับเยิน ชุมชนขนาดย่อมกลายสภาพเป็นหมู่บ้านร้างอย่างฉับพลัน โจเป็นพรานเดี่ยว เร่ร่อนล่าสัตว์ตามลำพังในที่กันดาร เขาไม่ใช่คนกลัวอะไรง่ายๆ แต่สิ่งที่เขาพบในหมู่บ้านเอสกิโมทำให้เขาถึงกับขนหัวลุก โจตัดสินใจตรวจสอบในบ้านทุกหลัง โดยหวังว่าจะพบเงื่อนงำว่าอะไรเป็นสาเหตุให้ชาวเอสกิโมพร้อมใจกันละทิ้งหมู่บ้าน แต่สิ่งที่เขาพบกลับยิ่งทำให้มันเป็นปริศนามากยิ่งขึ้น บ้านทุกหลังยังมีเสบียงอาหารกักตุน ซึ่งหมายความว่าพวกเขายังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อน โกดังเก็บปลาส่วนกลางของหมู่บ้านก็ยังมีปลาจำนวนมาก อาวุธปืนที่ใช้ล่าสัตว์ยังคงพิงอยู่ข้างกำแพง ซึ่งผิดปกติวิสัยของชาวเอสกิโมเป็นอย่างมาก บริเวณขั้วโลกเหนือมีสัตว์ร้ายนานาชนิด ชาวเอสกิโมจะไม่ออกเดินทางไปโดยไม่นำปืนไรเฟิลติดตัวไปด้วย โจยังพบกับเสื้อหนังแมวน้ำที่เย็บไม่เสร็จ ยังมีเข็มปักอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง เหมือนหนึ่งว่าเจ้าของได้ละทิ้งบ้านไปกระทันหันในขณะที่กำลังเย็บเสื้อ เมื่อเขาตรวจดูรอบๆหมู่บ้านเพื่อหารอยเท้าหรือร่องรอยอะไรที่ชาวเอสกิโมใช้ในการเดินทางออกหมู่บ้าน เขากลับไม่พบอะไรเลย พวกเขาไม่ได้ไปทางเรืออย่างแน่นอน เพราะเรือถูกปล่อยให้คลื่นซัดกระแทกอยู่บนริมตลิ่ง แต่ก็ไม่พบร่องรอยการอพยพของคนจำนวนมากแต่อย่างใด เหมือนกับว่าพวกเขาได้หายไปเฉยๆในอากาศ แม้อากาศภายนอกจะหนาวเหน็บสักเพียงใดก็ตาม แต่โจก็ไม่เสี่ยงพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่น่าสยดสยองเช่นนี้ มิฉะนั้นเขาอาจจะได้พบกับคำตอบที่ไม่ต้องการ และอาจจะพบจุดจบแบบเดียวกับชาวเอสกิโม โจรีบออกเดินทางมุ่งสู่สถานีโทรเลขที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายไมล์ ในที่สุดโจก็กระเสือกกระสนจนถึงสถานีโทรเลข เขารีบแจ้งข่าวไปยังสถานีตำรวจม้าแคนาดา ผู้รับผิดชอบดูแลพื้นที่ในเขตกันดารแห่งนี้ หลังจากที่ได้รับแจ้งเรื่องเช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจม้าออกเดินทางมายังทะเลสาบอันจิคุนิ ระหว่างทางกองกำลังตำรวจม้าแวะพักม้าที่บ้านของพรานล่าสัตว์ อามันลอเลน ตำรวจถือโอกาสสอบถามอามันว่าสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใดๆในช่วง 2-3 วันก่อนหรือไม่ อามันยอมรับว่าเขาเห็นวัตถุประหลาดบนท้องฟ้าเมื่อ 2-3 วันก่อน มันเปลี่ยนรูปร่างจากทรงกระบอกกลายเป็นคล้ายกับหัวกระสุนและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไปทางหมู่บ้านชาวเอสกิโมริมทะเลสาบอันจิคูนิ เมื่อเดินทางถึงหมู่บ้านชาวเอสกิโม ตำรวจม้ากระจายกำลังกันออกตรวจค้นหมู่บ้านและบริเวณโดยรอบ ตำรวจพบว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่นายพรานโจได้ให้การเอาไว้ เมื่อพวกเขาตรวจสอบหลุมฝังศพของชาวเอสกิโมที่อยู่นอกหมู่บ้าน ก็พบว่ามันถูกขุดโดยเครื่องมือชนิดใดชนิดหนึ่ง ศพของผู้ที่อยู่ในหลุมได้หายไปจนหมด คดีนี้ยิ่งเป็นปริศนามากขึ้นไปอีก เมื่อตำรวจค้นพบศพสุนัขลากเลื่อน7ตัว จมอยู่ในกองหิมะ ทับถมหนากว่า 12 ฟุต พวกมันเสียชีวิตเพราะอดอาหาร สาเหตุที่อดอาหารก็เพราะพวกมันถูกล่ามเอาไว้กับต้นไม้ท้ายหมู่บ้าน ทำให้สุนัขเหล่านี้ไม่สามารถเคลื่อนตัวออกไปหาอาหารที่มีอยู่มากมายในหมู่บ้านได้ สิ่งที่เป็นปริศนาก็คือ สุนัขลากเลื่อน เป็นพาหนะที่สำคัญที่สุดในการเดินทางบนหิมะ แต่ทำไมชาวเอสกิโมจึงละทิ้งจากหมู่บ้าน โดยไม่นำสุนัขลากเลื่อนไปด้วย แถมยังผูกพวกมันไว้กับต้นไม้จนกระทั่งมันอดอาหารตาย ระหว่างที่ตำรวจทำการสืบสวนอยู่นั้น เกิดแสงประกายสีน้ำเงินขึ้นบนท้องฟ้าเหนือหมู่บ้าน มันไม่ใช่แสงออโรราอย่างที่พวกเขาเคยเห็น แต่มันเป็นอะไรที่แตกต่างออกไป ซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นแสงอะไรกันแน่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกลายเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ของแคนาดา ตีพิมพ์ข่าวเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 1930 อีกทั้งหนังสือพิมพ์ Halifax Herald ก็ได้ส่งนักข่าวของตัวเองไปทำข่าวเช่นเดียวกัน และลงตีพิมพ์ในวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 1930 การหายตัวไปของชาวเอสกิโมยังคงเป็นปริศนามีเงื่อนงำมาจนถึงทุกวันนี้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ